สุขสบายดีท่านผู้ชม FC ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเด้อ สุขสบายดีสุหมองสุบอนสู่คู่สู่คน ภายในประเทศและต่างประเทศเนาะพบพ้อกับซ่องชะนีป่าอีกคือเก่าท่านผู้ชม บรรยากาศยามแลงท่านผู้ชมมื้อนี้มาเสียหญ้า เสียหญ้ามันอีกคือเก่าเนาะมามื้อนี้มากับแม่ใหญ่จื้นสองคนท่านผู้ชม แต่ละมื้อก็มาผู้เดียวมื้อนี้เอาแม่ใหญ่จื้นมานำ ท่านผู้ชม ใครก็บ่เอาแม่ใหญ่จืดมานำเด้อแม่ใหญ่จืดแล้วเสียคักเสียแหน่อีหลี แล้วเสียได้ซองคู่เลย คู่เดียว <laughs> ยายหัวควัน ยายเจ้าฮักกะเสียได้คู่เดียวเนาะเฮาย่องเจ้าว่าได้ซองคู่แล้วเพราะว่า เจ้าก็เลยหัวแอกๆอยู่
สบายดีพี่น้อง
ป้าแม่ใหญ่จืดแล้วเสียคักอะไรได้ท่านผู้ชม ปืนมาอีกเนาะแม่เนาะ ยายจืดเฮา ยายจืนเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอามันเอาไปถิ่นอย่าย่างอันระวังตำลำมันเด้อลำมันให้งามๆอยู่นั่นนั่นโอ้ยโงยเบิดเลยโงยเบิดเลย โงยเบิดแล้ว มันงามแต่ได้บอนอันนี้แหละท่านผู้ชมนะบอนอัน คอกงัวนี่ ตะกี้มันจะเป็นคอกงัวเก่า คอกงัวเก่าแล้วปีกายนี่ หน้าในบ้านแหละเพิ่นก็เอาควายมาใส่อีกท่านผู้ชมมันก็เลยงามแท้งามว่าเนาะ ผุนงาม
เอาออกเอาออกให้มันเปียกแน่หญ้าอยู่เสียหญ้าทงขี้มาน่ะ
ต้องมาเสีย บ่ เอาเสียหยาทำขี้มาบ่เฮาน่ะแม่
โอ้ยพอแล้วก็ขึ้นคือเก่า
คือว่านั่นน่ะน่ะบุมาอีเลย โอ้เดี๋ยวใส่จับบ่งใส่ยายก็ งามจนดำขึ้น แม่ แบบว่าถ้าเราเสียเบิดนี่ก็ยังสิได้ไปหาซับทั้งหลุม ขึ้นหลาย ไม่ดอกขึ้น
ซับมันให้ยัง มันก็แฟนอยู่นะ
ซั บพุ่นนะเด้พุ่นงาใหม่มันเกิดขึ้นนะนี่
โอ้น้ำไม่มีฮักกระบกบ่เบิ่ง
ไม่ใช่แม่
ยังบ่ทันได้บกคักปานใดบ่
เมื่อคืนที่ฝนตกเนาะ
เออฝนตกเนาะคืนนี้แต่ว่าฝนแต่พุ่นกันดอก
คืออะไรยาย เจ้าลืมบ่ยายเอ้ยฝนหากระตก ฝนตกเมื่อคืนนี่ พุ่นแหละ คันเฮาโลกหญ้าออกพ้นห้วยตลอดมันก็สิงามอยู่ละ
ฝนตกผ้าห้อง ดังกองไปทั่วทุ่งนา กบเขียดมันฮ้องดังก้องไปทั่วทุ่งนา
ยาย ลกน้ำแน่ร้องเพลงก็ได้
โอ้ยวาสนา
ให้มันแล้วคู่นี่นะ
แม่ยายจื
ตอนนี้
นยายมา
กำลัง
เสียหยา
เล่งยาย จะนั้นเราสิบโลกซอยซ้ำ
มือนี้อกหัก
เอา คือต่อจะถอดเพลงนี้
กะกากหัวใจลายเด้ บ่อยากเว้าหัวใจแพ้
ยายมึงเนี่ยตักแตน
ย่านแต่มันแตกแรง
ตักแตนนำ
ที่ทอดแห้งแห้งพออยากห้องให้สูดกองคอ โอ้ลานอบุญวาสนา
กินหอดภายเนาะ
สั่งมา เป็นจังสีเด
เป็นจังไดเนาะ
โอ้ยเด้ เด้เจ้า คือภายสีแพ้มันสิมาขา
โพด
บาดหัวใจแท้นอ พออยากห้องให้มันสวงใจ
โพด
โอ้ยเด้นอบุญสร้างเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำจ้าแม่นพอนอมีกรรม กรรมอีหยังเด้ตั้งแต่เก่า
โพดอันนี้นักร้องเด้อ
ม่วนบ่พี่น้อง ม่วนอยู่บ่
<laughs> มวน ยายฮะว่าไงหญ้ามันนะมันฮักย้อนยังน่ะตั้งแต่ตัวไง
บ่อยากเว้า เรื่องมันกะมันกะสร้าง เพื่อสิได้เงินก็ยังหึงลูกหลาเอ้ยสานี
นี่ยายจืดมายังเฮิงว่าสัน
บุญนอปีนี้จักสิพอทึนมันเหลือบ่ จังแม่นลอแม่นลอ ลอปีนี้ยานบ่พอ ทึน
โพดไม่ยายจืดมันยายบ่พอทึนท่านผู้ชม
เบิ่งเฮานี่จ่าย ขายหัวกามาใส่ให้ เสียใจเด้อพี่น้องขอให้ช่วยกาลังใจ
โธ่
แม่ยายเจือนเพิ่นสิมาห้องให้ แม่ยายจืนถ้าโลกโอกหัก
โธ่
เสียใจเด้
จะห้องเพลงยังล่ะท่านผู้ชม
ยันพ่อบ่พอทุน บุกบืนนี้สู่ สู้ไปนอจนตาย แม่นสิขายมันบ่พอ ต้องได้รอเบิ่งเด้อสากล
เออ
พวก FC ทุกท่าน อย่าเผาหายอย่าเผาสั่งอย่าเผาเบื่อแม่ใหญ่จืน เดี๋ยวนี้แม่ใหญ่จืนเพิ่นยังบืนสู้ต่อ
เออ
พอแล้วหนอพอแล้วใจเอ่ย
เออ
แม่นสิมีอีหยังสายแม่ใหญ่จืนกาสู่ไป เลย
ม่วนบ่พี่น้อง
ขอบพระคุณพี่น้อง แม่อยากจืนอยากได้เพลงนี้ พวก FC เอ้ยจดเพลงแม่ใหญ่จืนในเด้อใส่ร้องเพลงหยังก็ได้เนาะ
<laughs> แม่ไปเสียให้มันสุดนะปะเมื่อนะ
ทำแล้ว
คำแล้วบ่เอาบักเสียมมาซะ
ไปเมื่อ
เมื่อ
ยืนเขาจังมาเห็ดต่อ
โอเคมื้ออื่นจะมาเฮ็ดต่อซะ
จังหันแล้วเขาก็มาสู่ต่อ
แม่น มื้ออื่นจะว่าวันผ่าบ่ตะ
มาแล้วก็ทางเครือไปเลย
แม่น ให้มันแล้วมื้ออื่นบ่
เขาสิมายืนเบิ่งเนาะ <laughs> อยากขึ้นร้องเพลงกัน
<laughs>
ก็เป็นตะพังอยู่ปะกู
ถ้าถาม FC ได้ว่าม่วนบ่
เปิดให้กูเบิ่งดูร้อย
ม่วนอยู่บ่ FC เอ้ย
กูสิเบิ่งของกูมาแรง
เออแม่ยายจื้น
กูสิเบิ่งของกูมาแรงให้
ค่ำมืดแล้วท่านผู้ชมเฮาก็จะได้อวยเมื่อนั่นแหละ ยังอีกยังบ่หลายปานใดท่านผู้ชม มันก็บ่งามปานใด มันหากำลังขึ้นท่านผู้ชมก็มันฝนตกน้ำๆก็ สิพอได้อยู่เด้อ มันก็ นี่จืดว่าโอ้ยจักสิพอทึนหรือบ่ซั่น ก็สิบ่พอบ่เนาะท่านผู้ชม พอปีนี้เฮาไปซื้อลำหมอกลำมันอีกนะ ตอนนี้ ผุนขี้งัวจนดำ เอออีแม่บอยมันอันว่างบ่แม่ ว่าง
แข่งเขา
มักแตงบ่แม่ เออผู้อื่นต้องเสียหญ้าออก อย่าจื้นปลูกบักแตงนำท่านผู้ชม พอได้กินเนาะตู้จะปลูกต้นอะไรได้สะแม่เป็นอะไร
จักยังบ่ได้ไปเบิ่งจักตายจักยังจักออกหรือบ่
ผู้อื่นจะไปเบิ่งเนาะ
คือยังมากอะเหี่ยวเลยมื้อนี้ไม่ได้ไปปลูกอะไรเลยนะจ๊ะ บอกให้
ผู้อื่นจังเอาไปปลูกอีก
บืนเสียหลัดกันนี่คู่
แม่น เสียหลัดอีกคู่หนึ่ง จังหาซับหุ่นก็คือสิแล้วเนาะบ่อื่นเนาะ ปืนต้องมาแต่เช้าก็สิได้อายุแม่กันมาตอนเช้า เฮามายามค่ำ นี่แม่แท้นี่จะคือบ่ปลูกโลดน่ะ มันบ่ขึ้นแล้ว มันได้บ่ละต้นละได้นี่แหละ มาปลูกโลด นี่ท่านผู้ชมยังบ่ได้หญ้ายังบ่ได้เอาออกยังบ่ทันได้เบิดเนาะทางนี้ก็ แม่ยายจื้นเฮ็ดแล้วท่านผู้ชมเพิ่นอ้อยงัวมื้ออื่นงัวก็คือสิมากินเพิ่นสิหวานแหละ โอ้ เอาแค่ยับย่างไว้เนาะยาย ปะ ข้ามแล้วเมื่อหาหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำก็เด้อ เที่ยงหน้าตัวนี้เพิ่นนอนหน้านี่ เพิ่นนอนแล้ว
หายอมนะ
เฮ็ดยายอีกเลยยายเกี่ยใหม่เลย
หมาสักก่อนพอได้มีแห้งยาง
ย่างยังขี่รถน้ำเฮาเมื่อก็ได้ สิย่าง
โอ้ยว่าจากหาเห็ดผึ่งนี่ก็เลยบ่ได้หาเลย
อู้ย บ่ได้หาดอกเมื่อในค่ำเลย
นี่กกอันนี้ให้ดึงให้มันเบิดนี่กกอันนี้เผื่อมันแผ่เข้ามา
นี่แหละแถวนี้น่ะแถวนี้ยังบริเซียเลย ทมขี่ม้าแวบแวบ
มันต้องเสีย
เป็นอมหมากต่อสัน เป็นตางัวสิมาอัน มาอ่อยงัวค่ะเนาะ
ข้าวเกลียจะข้าวตั้งแล้วพี่น้องเอ้ย มึงไม่อยากจืดเยอะๆก็กินยาป้าเลยพี่น้อง
มือเพิ่นเงาะขางเมืองครัวนะโอ้ยยายมือไม่แต่ขี้ดิน จะคือบอกเอาไม้ขีดเอา ผู้บ่มีบ่ยาย ผู้ในข้างเพิ่นนั่นแหละท่านผู้ชมเพิ่นก็เก็บมาเคี่ยว คลิปนี้เนาะก็บ่มีหยังหลายท่านผู้ชมเลย เมื่อส่งหลานสาวหลานสาวก็กลับมานำอีกคือเก่า น้องแก้มบุ๋ม ก็เลย พูดแหละวันอังคารจากสิไปเยี่ยมน้องไอคิว เอาเสื้อผ้าไปให้น้องไอคิวเลยน้องไอคิวเมื่อบ่ได้เอาเสื้อผ้าเมื่อ เอาเมื่อดำสุดแม่
ยาแล้วยาคน
แม่นพูดแหละวันอังคารพูดแหละให้ลกหญ้าให้มันแล้วก่อนมื้ออื่น
มันว่ายังเหรอ
มื้อวันจันทร์ มื้อนี้วันอาทิตย์มื้อวันจันทร์
มันผิดบอกมึง
แม่น มื้อสิลกหญ้าให้มันแล้ว แม่นมาเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์ คลิปนี้กับไปและตำโปงและท่านผู้ชม พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อมันกับบริงามพอปันไดดอกท่านผู้ชมเลย ก็คือสำตาเห็นนี่แหละเนาะงามแต่ในบ่อนอันมีผุ่นนี่แหละ
คุยกับบ่มีใจโอ้ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกท่านผู้ชมปลูกไปตามดินตามหญ้านี่แหละตามธรรมชาติเพราะว่าที่ว่ามันแดงๆน่ะคือแบบยอดปลายมันบ่แข็งแรงปานใดเนาะเอาไปซื้อมากอะ สบายดี